สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถูไถ ไบเกอร์นะครับ คลิปนี้นะครับผมได้มีโอกาสมารีวิว Zontes สามหกแปด D ซึ่งมาเป็นโมเดลใหม่ของ Zontes ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Zontes เนี่ยเป็นพรีเมียมแบรนด์เป็น global brand ละนำขายตอนนี้ แปดสิบ ประเทศทั่วโลกเป็นแบรนด์ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ก็หลายประเทศก็รองรับแล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์นี้มานานแล้วนะ ตัว Zontes เองนะครับเมื่อปีก่อนเนี่ย
เขาเพิ่งเปิดตัว สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี ไป
ซึ่งบล็อกนั้นนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สามห้าศูนย์ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเปิดตัว สามหกแปด D ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว G แล้วก็ตัว K ตัว สามหกแปด D นะครับเป็น New Model นะครับที่ไม่ได้เอา body สามห้าศูนย์ D มาใส่นะตัว สามหกแปด D นะครับก็คือถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ สามหกแปด D ที่เปิดตัวในไทยครับก็จะมีจุดที่แตกต่างกับที่ขายในต่างประเทศด้วยนะครับก็คือนี่ตัว rack ท้ายนะครับตัวจับท้ายเนี่ยของต่างประเทศจะเป็นตัวจับแบบสั้นนะครับไม่ได้โค้งมาเหมือนบ้านเรานะครับบ้านเรานี่คือเขารองรับการติดตั้งกล่องด้วยเขาคิดมาหมดแหละว่าคนไทยเนี่ยชอบเอาไปออกทริปหรือว่าใช้ในเมืองนะครับหรือว่าเก็บอุปกรณ์สัมภาระต่างๆไว้บนกล่องก็เลยคิดเผื่อไว้ว่าในอนาคตเผื่อใครจะติดกล่องนะครับก็จะมีจุดที่มันสามารถติดกล่องได้เลยโดยที่เราไม่ต้องหา rack ที่ไหนสำหรับ Zontes สามหกแปด D ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เป็นน้องเล็กสุดเบาสุดเล็กสุดแต่ว่าแรงสุดน้ำหนักคันนี้จะเบาลงกว่า ยี่สิบ โล ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเบาจากอะไรนะครับแต่ว่าจากที่ได้มาลองคล่อมมาลองขับขี่เออมันเบาจริงนะครับแล้วก็ control อะไรแบบค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับสิ่งที่ให้มากับรถในทุกๆรุ่นก็คือเครื่องยนต์ สามหกแปด บล็อกนี้ก็คือเป็นลูกสูบ forged หมดละค่อนข้างทนทานนะครับเอาไป up ลูก up size ก็ได้ก็ยังทนเหมือนเดิมตัว สามหกแปด D นะครับเขาจะให้ชิวหน้าแบบสั้นมาแล้วก็ไม่สามารถปรับได้เนื่องจากมันเป็น city bike นะครับก็คงไม่ได้แบบเอาไปต้านลมหนักๆปะทะลมแรงๆอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยให้ชิวสั้นมานะครับซึ่งมันเหมาะกับสายซิ่งมากๆผมว่าถูกใจมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นชิวสั้นแล้วก็ไม่ต้านลมด้วยส่วนเบรกที่เขาให้มาเป็นจานดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ เอ บี เอส Dual Channel นะครับให้มาทั้งสองล้อนะครับหน้าหลังปั๊มเบรกด้านหน้านะครับเป็นของเจจวนสัญชาติสเปนสอง pot ด้านหลังหนึ่ง pot จะบอกว่าเบรกแบรนด์นี้คือไว้ใจได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนขับมานะครับมีจังหวะได้ใช้เบรกแบบฉุกเฉินมาหลายรอบอยู่ซึ่งเบรกเนี่ยเอาอยู่นะครับถือว่าเป็นเบรกที่ใช้ค่อนข้างดีนะครับแถมเขาให้เป็นตัว parking brake มาให้ด้านซ้ายด้วยนะครับสำหรับเอาไว้จอดคาเนินหรือว่าจอดในที่ลาดชันแต่ว่าไม่อยากกำเบรกนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงโช้คด้านหลังนิดนึงโช้คด้านหลังเนี่ยเขาให้เป็นแบบปรับได้นะครับห้าระดับซึ่งจากโรงงานมาเนี่ยเขาปรับมาที่ระดับที่สองนะให้ความรู้สึกที่มันค่อนข้างนุ่มแต่ไม่ firm เหมาะกับการขับขี่ในเมืองมากๆนะครับเจอแบบรอยต่อถนนอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างซับแรงได้ดีพอเราขนน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นหรือว่าเราต้องการ performance รถที่มันเพิ่มขึ้นเช่นเอาไปเข้าโค้งอะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้ผมว่าตำแหน่งที่เหมาะกับการเอามาเล่นโค้งบรรทุกของบรรทุกคนอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะอยู่ที่ระดับที่สี่หรือห้าแล้วแต่คนชอบต้องลองค่อยๆปรับดูทีละตำแหน่งนะครับเพราะว่าอันนี้มันมีตั้งห้าระดับโรงงานเซตมาให้ค่าที่สองกับการเอาไปใช้งานในเมืองผมบอกเลยว่านุ่มมาก
เดี๋ยวเรามาเริ่มขี่รถกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวปลายทางเราจะไปที่อัมพวานะ คือถ้าปิด traction นี่คือแบบ ระวังรถลั่นมากๆเลยนะ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเรา ยาวๆไปที่อัมพวานะครับ ผมจะพาทุกคนนะ ลองขี่ในเมืองนะครับ ผ่าเมืองออกไปนะ น่าจะผ่านเส้นทางสาทรนะครับ ฝั่งนู้นเลย สัมผัสแรกนะ ที่ได้ขี่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโช้คมันค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างนุ่มนะ จากฝั่งด้านหลังนะครับ แต่วงเล็บว่าถ้าสมมติว่ามีการขนสัมภาระที่มันหนักขึ้นอะไรเงี้ย เราสามารถปรับสปริงเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนมุดกันนิดนึงนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใหญ่ที่แบบจะมุดยากอ่ะ มันไปได้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ชมพู่ลองขับขี่บ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวให้น้องมาเล่าให้ฟังว่าเออ feel เป็นยังไงบ้างในชมพู่สูงร้อยหกเจ็ดนะ ใช่ปะ อ่าร้อยหกเจ็ดนะครับ ดูดู ถึงอยู่นะ
มาครับ เราเข้าช่วงรถติดละ นี่ครับ ดูการออกตัวนะ บอกเลยว่าเวลาออกไฟแดงนะครับ เราสามารถแซงขึ้นมาที่หนึ่งได้เลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าเราได้ขึ้นมาด้านหน้าแล้วนะ มันจะขี่รถต่อได้ง่ายนะ เพราะว่ามันจะไม่มีรถมาแทรกหรือว่าเบียดเรานะครับ เราก็จะไหลๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบของการขี่ในเมืองในการออกไฟแดงคนแรกเลยนะครับ เป็นเรียกว่าช่วงชิงจังหวะนะครับ แล้วก็มิติตัวรถนะครับ มันค่อนข้างเล็กนะ ทำให้การขับขี่เนี่ยมัน ค่อนข้างสะดวกนะ ด้วยความที่แฮนด์มันไม่ได้กว้างมากนะครับ มันกำลังดีนะ
ช่วงตอนที่ขับขี่ในเมืองนะคะ มันขี่ง่ายมาก ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบไปแล้วมุดได้ง่ายขนาดนั้น จังหวะอัตราเร่งตอนแซงเนี่ยมาไวมาก
เรากำลังจะเลี้ยวเข้าถนนพระรามสองนะครับ ยิงตรงไปสมุทรสงครามนะครับ ในเมืองเทสแล้วนะครับ ถือว่าขับง่ายมากๆเลย เดี๋ยวทีนี้มาทดสอบความเร็วที่เราวิ่งต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แบบร้อยหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่นะครับ สำหรับ Zontes สามหกแปด ดี นะครับ ก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์วัดลมยาง ถ้าเกิดยางรั่วอะไรเงี้ย เราสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้ยางเรารั่วนะครับ เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้ลมยางอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ Zontes สามห้าศูนย์ จนถึง สามหกแปด ก็ยังใส่ฟังก์ชันนี้มานะครับ เป็นฟังก์ชันที่จริงๆแล้วมันใส่มาในรถราคาหลายแสนนะจนถึงหลักล้านอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นฟังก์ชันความช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าควรมีนะครับ ขอพูดถึงเรื่องอัตราการกินน้ำมันนิดหนึ่ง ถ้าวิ่งแบบเป็นคนไม่ขี่เร็วอ่ะ ผมรู้สึกว่าซีรีส์สามหกแปดอ่ะคันนี้จะประหยัดสุดนะเนี่ย อันนี้แค่อ้างอิงจากหน้าจอนะ กับความเร็วที่ผมใช้นะครับ วิ่งในเมืองแบบรถไหลนะ วงเล็บว่ารถไหลก็จะมี สามสิบ โลลิตรขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ขี่ได้ สามสิบ กว่าโลลิตรขึ้นนะครับในเมืองนะ แบบรถไหลอย่างนี้นะ ไม่ใช่รถติดนะฮะ รถติดก็ไม่ถึงแน่นอนนะฮะ แต่เวลาจังหวะเปิดคันเร่งแรงๆเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันกินน้ำมันเยอะกว่าตัว G แล้วก็ตัว K อีกนะครับ เขาน่าจะจูนมาแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันเลย อันนี้อ้างอิงจากตัวเลขหน้าจอนะครับ แต่รู้เลยว่าพอรถที่เป็นชิวหน้าต่ำเนี่ย การโต้ลมมันจะสูงกว่า รถชิวสูงนะครับ แต่มันแล้วแต่คนชอบด้วยนะ บางคนก็ชอบชิวต่ำนะครับ
สำหรับ Zontes เนี่ย ทุกรุ่นเลยนะเขาจะมีที่ชาร์จแบตให้อยู่ในเกะด้านซ้ายนะครับ อันนี้สำหรับตัว D นะ มีในเกะด้านซ้าย แต่ว่าตัวที่ชาร์จอ่ะเขาจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ มีทั้ง ยู เอส บี ปกติแล้วก็ Type C เป็น fast charge ทั้งคู่ มีให้ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ ดี นะครับ จนรุ่นนี้ก็มีพอเวลาเดินทางนะครับ แบตหมดเราก็สามารถชาร์จได้นะครับ อ่ะเข้าละช่องเก็บของมันสามารถเปิดได้สองฝั่งนะ ฝั่งขวาเนี่ยแนะนำว่าอย่าเก็บของสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเปิดได้ตลอดเวลา ส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะล็อกตามระบบกุญแจนะครับ ถามว่าทำไมฝั่งขวาเปิดได้ตลอดนะครับ เนื่องจากว่าถ้า
กุญแจถ่านหมดนะครับ เราสามารถแปะระบบกุญแจไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดสตาร์ทได้ รวมถึงกรณีที่เราจอดรถนานๆแล้วแบตหมดนะครับ เราสามารถจอดชาร์จได้นะครับ โดยการเอาตัวนี้ออกมา อันนี้จะเป็นช่องชาร์จไฟนะครับ เวลาแบตหมดนะครับ มันเหมือนที่เสียบโน้ตบุ๊กเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีฟิวส์ไม่แน่ใจว่าฟิวส์อะไรนะครับ นี่ อันนี้ที่ผมบอกนะครับ ระบบกุญแจนะครับ เราแปะสัญญาณไปที่ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถสตาร์ทรถได้เช่นกันนะครับ
เข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะครับ
ด้วยที่ชิวหน้านะครับเป็นชิวสั้นแบบ fix เวลาเราเดินทางไกลนะครับลมอาจจะมาปะทะตัวค่อนข้างเยอะ ถ้าชอบรถไซส์นี้แต่ว่าอยากขี่แบบ touring นะครับอาจจะซื้อของแต่งที่เป็นชิวสูงมาใส่แทนได้เหมือนกันนะครับ
ขับไปขับมานะครับ ในความรู้สึกผมเนี่ย ผมกลับกลายเป็นชอบตัว สามหกแปด ดี มากที่สุดเลยนะ ใน Zontes เนี่ย เออ งงนะ แปลก <laughs> มันดูเบา คันเร่งกระชับ กลับกลายเป็นว่าที่ผมขี่เนี่ย สามหกแปด ดี เนี่ย ถ้าดูค่าเฉลี่ยที่หน้าจอกลับประหยัดสุดด้วยนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันแรงที่สุดของ Zontes ด้วยแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าวงเลี้ยวของคันนี้นะครับ เวลาเข้าโค้งมันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะ มันต้องใช้เวลาปรับนิดนึงนะครับ มันจะเหมือนมันจะลงได้ลึกกว่าด้วยนะครับ ตรงนี้คือสวนมะนาวโห่บ้านลุงสิรินะครับ โอเคครับ ก็ถึงแล้ว parking brake ไว้ก่อน โอเค
ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากทราบว่าใต้เบาะเนี่ยเราใส่หมวกกันน็อกได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันสำหรับตัวดีนะครับ ใต้เบาะจะเล็กหน่อย แต่มันสามารถใส่หมวกเต็มใบได้ แต่ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ คือการเก็บเนี่ยเราต้องเอาหมวกหงายนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องชมพู่เอาหมวกลงไปอ่านี่นะครับ การเก็บเขาคือต้องหงายอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปิดได้เลยอ่าง่ายมากนะครับ Shark Spartan Carbon ตัวนี้เป็นไซส์ M นะ ปิดได้ เมื่อกี้ test ตอนใส่บลูทูธก็ปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเบียดนิดนึง ผมก็จะแนะนำว่าถ้ามันไม่ติดบลูทูธนะ ใส่ได้เลย แต่ถ้าติดบลูทูธนะครับ แนะนำให้แกะบลูทูธออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะไม่มีค้ำโช้คนะ แต่ว่าตัวสปริงเนี่ยมันเหมือนล็อกให้อยู่แล้วนะ มันจะไม่งับหัวเราแน่นอนนะครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวที่นี่กันนะครับสวนมะนาวโห่ลุงสิรินะครับ ไป มันจะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับ จากมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยแหละ นี่ไง มีเมนูอย่างนี้ด้วยนี่ เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำมะม่วงหาวไปกินด้วย
ผู้สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขาถึงพื้นได้แบบง่ายมากเลย อันนี้คือคอมปกติ น้ำหนักรถมันไม่ได้หนักมากนะ ผู้หญิงสามารถควบคุมได้ control ได้ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถที่ไม่ใหญ่มากแต่แรง ตัว สามหกแปด ดี นะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลย
สำหรับคนที่คิดว่ากำลังจะติดตั้งที่จับมือถือจอหรือที่จับกล้องต่างๆ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เขาซ่อนมาให้นะครับ นั่นก็คือฝากลางนี้นะครับ สไลด์มาด้านหลังนิดนึงนะครับ ฝาเนี้ยมันก็สามารถเปิดออกได้นะครับ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกอย่างนี้ ด้านในนะครับนี่ มันจะเป็นแผงคอนะครับ มันสามารถปรับแผงคอได้อีกนะ ให้ก้มหรือเงยขึ้นอะไรเงี้ย เออ อันนี้เจ๋งดี เพิ่งเห็นนะเนี่ย บาร์กลางตัวเนี้ยเราสามารถจับที่ติดโทรศัพท์ จับกล้อง หรือจะจับจอเสริมอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไป ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ตอนใส่ก็ใส่ไม่ยาก เสร็จละ แล้วตอนนี้ผมกับน้องชมพู่ครับ ได้เดินทางมาถึงอัมพวาแล้วนะครับ ผมก็ขับรถเลาะๆหาสถานที่จอดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอยู่ในหลืบไหนก็ไม่รู้ ผมก็ขี่เข้ามามั่วๆนะครับ มันเป็นสวนมะพร้าวนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดี เดี๋ยวผมมาเล่าความรู้สึกที่ได้ขับมาประมาณร้อยกว่าโลนะครับ จากบ้านจากกรุงเทพนะ ผมแอบชอบค่อนข้างมาก ด้วยความที่รถมันเล็กแล้วก็เบา ในความเบาเนี่ยมันก็มีความเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งคือมันแรงมาก มันใช้คันเร่งน้อยกว่าทุกรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันอยู่นะ ถ้าจากหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยที่มันออกมานะครับ มันได้สามลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโล ก็ตกประมาณ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม ประมาณนี้ แต่จริงๆผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงนะ อาจจะอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณเนี้ยได้อยู่ อันนี้เราขับขี่แบบเรื่อยๆ ไม่ได้แบบกดหมดตลอดนะครับ ไหลตามการจราจร มีแซงบ้าง ในเมืองที่เราขับขี่ออกมาก็มีติดบ้าง แล้วก็มีไหลบ้าง ช่วงความเร็วเนี้ยเวลาเราเติมแรงๆนะ มันมาเร็วมาก การแซงอัตราการเร่งในเมืองนี่คือทำได้ดีมากๆ
ด้วยเรื่องของความแรง ผมยกให้ Zontes สามหกแปด ดี เป็นรถที่แรงที่สุดในคลาส สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี เลยครับ
อันนี้ที่เราทำได้นะครับ จริงๆผมก็อยากรู้ด้วยแหละว่าคันนี้มันประหยัดประมาณเท่าไหร่ ถ้าขี่แบบสไตล์ผมนะครับ ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบมาขี่เรื่อยๆ ไม่ได้แบบเค้นเอา top speed อะไรเงี้ย ก็ออกมาที่ สาม ลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลเท่ากับหนึ่งร้อยกิโล หารออกมา สาม ลิตร เท่ากับเนี่ยประมาณ สามสิบสาม โลลิตร แต่ผมเชื่อว่าจริงๆมันไม่ได้ตรงขนาดนั้นหรอก มันอาจจะเหลือประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก็ได้ แต่ความรู้สึกคือถ้ามันขึ้น สามสิบ ได้นี่ก็ถือว่าประหยัดมากๆแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบแปด ซีซี เนี่ย
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามา test ขี่กลางคืนกัน ผมจะบอกว่านี่ดูไฟหน้าดิ โอ้โห เรียกว่าโคตรไฟหน้าเลย สว่างจัด ขี่ในหมู่บ้านคือแบบ โอ้โห เห็นทางชัดมาก ผมว่ายิ่งต่างจังหวัดเนี่ย ยิ่งแบบเคลียร์มากเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดู นี่ไฟสูง ไฟสูงรุ่นเนี้ย ผมจะบอกว่ามันไม่เหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ รุ่น G รุ่น K เนี่ย รุ่น G รุ่น K มันจะกองกันตรงกลาง แต่รุ่นเนี้ยมันกระจายออกข้าง คือเห็นทั้งถนนอะนะครับ พอมาขี่บนถนนใหญ่จริงๆนะ ผมว่ารถเรานี่สว่างเกินใครนะครับ ตัว G ตัว K ก็สว่างพอๆกันเลย กดข้างบนค้างไว้นะครับ มันก็จะเข้าหน้า Setting Interface Information ดี วี อาร์ ดี วี อาร์ นี่คือตัวกล้องนะครับ ผมอยากบอกก่อนว่าสำหรับ Zontes สามหกแปด ดี นะครับ เขาไม่ได้ให้ตัวกล้องติดรถมานะครับ เราต้องซื้อออปชันแยก แต่ทางค่ายนะครับ เขาบอกว่าเขาเดินสายทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราแค่ซื้อตัวกล้องนะครับ มาติดก็สามารถใช้งานในโหมด ดี วี อาร์ นี้ได้เลยนะครับ สามารถบันทึกหน้าหลังได้ดูย้อนหลังก็ได้เช่นกัน คือมีคำสั่งมีโปรแกรมอยู่ในหน้าจอให้เราหมดเรียบร้อย คือต้องบอกก่อนว่ามันแทบจะเหมือนกับ สามหกแปด จี สามหกแปด เค เลยในหน้า Setting เนาะ
และไฮไลท์อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถเชื่อมแอปพลิเคชัน Zontes Smart ได้ และมันก็สามารถ mirror หน้าจอจากโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยขึ้นไปบนหน้าจอของรถได้เหมือนรุ่นอื่นๆของ Zontes เลยนะครับ
และการเดินทางทั้งหมดนะครับกับ Zontes สามหกแปด ดี เป็นรถที่ค่อนข้างเล็กแรงตัวรถเองนะครับก็เบาที่สุดนะครับของ Zontes ด้วย เป็นการขับขี่รถที่เหมือนกับมันช่วยให้เราล่นระยะทางมาใกล้ขึ้น แต่จริงระยะทางเท่าเดิม แต่ด้วยความเร็วของมันนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเราถึงที่หมายได้เร็วขึ้นด้วย มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายคนยังไม่ทราบเกี่ยวกับการปิดเปิด traction นะครับ คันนี้ปิดเปิด traction ได้ มันจะฝังอยู่ในปุ่ม seat แต่ถ้าเรากดปุ่ม seat เวลาดับเครื่องนะครับ มันจะเป็นการเปิดเบาะนะครับ แต่ว่าถ้าจะปิด traction นะเราต้องสตาร์ทรถก่อนเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดปุ่ม seat ค้างไว้ กรณีที่เราจะเปิด traction เราต้องปิดรถและเปิดใหม่เท่านั้น บางคนอาจจะลืมแล้วตกใจอะไรอย่างนี้ที่ทำไม traction ไม่ตัด และสิ่งสุดท้ายนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือเบาะเบาะของ Zontes เนี่ยให้มาอย่างนี้ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ ดี สามหกแปด ดี สามหกแปด จี และ สามหกแปด เค ซึ่งเรานั่งไปนานๆจะไม่รู้สึกทำให้ปวดตูดนะครับ <laughs> เออประมาณนั้น แล้วก็นั่งได้ทั้งวันนะครับ มันมันเรียกว่ามันค่อนข้างกระชับนะเออเป็นเบาะที่นั่งแล้วสบายที่สุดของ Zontes
และราคาเปิดตัวของ Zontes สามหกแปด ดี คันนี้เปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเขาจะมี voucher ส่วนลดให้ทั้งหมด สี่พัน บาท เหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเราสามารถไปชมรถตัวจริงได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Zontes สามหกแปด ดี ที่ผมนำไปรีวิวและทดสอบขาดตกบกพร่องสิ่งใดนะครับ ก็ลองทักเข้ามาถามคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเผื่อจะได้ตอบคำถามนะครับในจุดที่ผมอาจจะไม่ได้รีวิวไปนะครับผมหวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ Zontes สามหกแปด ดี นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับ